เธอคือนางฟ้าที่เดินบนดินในคนอย่างเราจะมีสิทธิ์มากมายหน้าตาไม่ใสไม่โดนใจคนอย่างเธอไม่มีเงินทองมากองให้ใช้มีแต่ของที่อยู่ข้างในคือคำว่ารักจาก
อ่ะถึงนี่แหละ
อ่าอ่าหมองนี้ล่ะ
อืม
ไปลงไปทางล่างบ่
บ่
เป็นหยัง
ถ้าอาจารย์มอสบ่กลับบ่ให้บ่ให้ลงไป อัดอยู่นี่แหละ
อีหยังวะ ลงไปแม่
บ่
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหม
อืมให้อาจารย์มอสกลับก่อนแล้วค่อยลงไป
โอ้ยจันหมดหยัง ชีวิต
อยู่เท่านี้ก่อนบ่
เฮ็ดหยังนี่ โอ้ยสิลงไปทางล่างแล้ว คนหาบักหลายหนึง
บ่
เอา อีหยังวะ
ให้อาจารย์มอสกลับก่อนแล้วค่อยให้ลงไป
เอาหนีแม่
บ่บ่
เอาโอ
อืม้
ยลก
อืม
ไป
อืม
สิมันนอนหยังมองประตูนี่
อืม
โอ้ชีวิตออกก็บ่ได้
โปรดมองตา เออไป อองสี่ใช่ป่ะ ผมว่า ผมกับคุณนี่มามาเอากันนี่เถอะวะ
ไผ
เข้าสองคนนี่แหละ
โอ้ย บ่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 
เอาสี่ซะ เขามาเอากันนี่ซะ เอาลูกเอาเอาโตไปเถอะ
บ่
ลูกเจ้าคน
บ่
ผมว่าผมได้ดอกจากสามคนเนาะก็ไปนี่
โอ้
เปิดปุ๊บติดปั๊บ
ย
แมน
ป๊าดมั่นใจในน้ำเสือเจ้าของแห้งปานนันติ
อีหลี เอาถั่วไปไป
บ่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 มึงเอาหยังของมึงหนีแม่หนีแม่
คบกันอีหลี คบกันอีหลีซะเถอะเอากันเถอะไป
หนีแม่โอ้ชีวิตบ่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 
แฟนคลับก็ยอมรับเราได้ได้ก็ได้
ไผ
แฟนคลับ
บ่แล้ว
เอาผมบ่
บ่
ปีเทิงครับ
ครับ